ข้าพเจ้านางสาวกุลธิดาต้นโสภา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอโนนนารายณ์ สำนักงานกศน.จังหวัดสุรินทร์ ขออัญเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 การทำงานใดๆ ไม่ว่าเล็ก ใหญ่ ง่าย ยาก ถ้าย่อหย่อนจากความเพียรแล้ว ยากที่จะสำเร็จเรียบร้อยทันเวลา พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่คณะบุคคลต่างๆ ที่เข้าเฝ้า เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวา 2533 จากพระบรมราโชวาทดังกล่าว ทำให้เราเห็นว่ามีความหมายลึกซึ้ง เข้าใจง่าย นำไปใช้ในการดำรงชีวิตในประจำวันได้ การปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งของผู้บริหารสถานศึกษาก็เช่นเดียวกัน การปฏิบัติงานต้องมีความเพียร ความมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนงานของสถานศึกษา และเป็นแบบอย่างให้กับบุคลากร ในการมุ่งมั่นที่จะพัฒนาสถานศึกษา มีการประสานงานกับภาคีเครือข่ายและชุมชน เพื่อเกิดการความร่วมมืออย่างมีประสิทธิภาพ คำว่าพอเพียง คือการมีอยู่ มีกิน ไม่ฟุ่มเฟือย ข้าพเจ้าได้นำประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงาน คือการใช้หลักของความพอเพียง ให้เกิดความสุข ให้กับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลงานให้เกิดความเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ การบริหารงานของสถานศึกษา ได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ เป็นแนวทางในการบริหารจัดการพื้นที่ ซึ่งพื้นที่กศน.อำเภอโนนนารายณ์ มีพื้นที่ทั้งหมดจำนวน 6 ไร่ 3 งาน ซึ่งเป็นพื้นที่กับติดกับป่าชุมชน ข้าพเจ้าได้ศึกษาหาความรู้ในการบริหารจัดการพื้นที่ตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ การทำโคกหนองนาโมเดล และการบริหารจัดการพื้นที่ตามหลักของการทำเกษตรผสมผสาน โดยการพัฒนาบุคลากร ด้วยการศึกษาดูงานในพื้นที่จริง คือศูนย์เรียนรู้ตามแนวทางพระราชดำริระดับอำเภอ สวนปันน้ำใจ และสอบถามจากปราชญ์ชาวบ้าน ด้านเกษตรพอเพียงที่ประสบความสำเร็จ รวมทั้งเชิญท่านมาเป็นที่ปรึกษาในการชี้แนะแนวทางในการบริหารงานด้านเศรษฐกิจพอเพียง อีกทั้งหาความรู้ในเรื่องระเบียบ แนวทางปฏิบัติ และการเบิกจ่ายที่ถูกต้องตามระเบียบ ในด้านของคุณธรรม จริยธรรม คือการใช้หลักความยุติธรรม และคุณธรรมในการแบ่งภารกิจ การมอบหมายงานบุคลากรตามความถนัด และเหมาะสมกับความสามารถ คือมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีการส่งเสริมขวัญและกำลังใจในการทำงาน ทำให้คณะครูและบุคลากร ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มศักยภาพ ในด้านของการพอประมาณ ได้นำหลักการพิจารณาจัดสรรพื้นที่ คือการแบ่งพื้นที่ออกเป็นส่วนๆ ใช้หลักในการจัดสรรพื้นที่ แบบพอประมาณ ตามหลักการของคำเกษตรทฤษฎีใหม่ มีทั้งพืชผักสำหรับการบริโภค ยาสมุนไพรสำหรับการให้ความรู้และแจกจ่ายให้กับชุมชน รวมถึงการปลูกไม้ผลเพื่อให้เกิดความสวยงามและร่มเงาแก่สถานศึกษาเป็นต้น หลักการมีเหตุผล คือการบริหารจัดการพื้นที่ของกศน.อำเภอโนนนารายณ์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ในด้านเศรษฐกิจพอเพียงที่เป็นรูปธรรม เมื่อนักศึกษามาใช้สถานที่หรือประชาชนมาใช้รับบริการ ก็เกิดแรงบันดาลใจในการนำไปปรับและประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการพื้นที่ของตัวเอง และเป็นแหล่งเรียนรู้และถ่ายทอดความรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่ ด้วยการนำพืชชนิดต่างๆ มาปลูกไว้ในพื้นที่ ก็ต้องพิจารณาถึงประโยชน์ของพืชแต่ละชนิด ที่สามารถเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน เช่น การปลูกกล้วยเพื่อให้เป็นไม้ที่ดึงความชุ่มชื้นให้กับพืชล้มลุก เป็นต้น การปลูกผักตามฤดูกาล และการปลูกสมุนไพร กระชายและฟ้าทะลายโจรสำหรับการแจกจ่ายประชาชน เป็นต้น ด้านภูมิคุ้มกันที่ดีก็เกิดขึ้นในเรื่องของการบริหารจัดการที่เหมาะสม การประชุมสร้างความเข้าใจให้กับทุกคนในองค์กร มีการมอบหมายงาน และความรับผิดชอบที่ชัดเจน และการใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม ทำให้เกิดความสุข ความสามัคคี และเกื้อกูลกัน ให้งานประสบความสำเร็จ นอกจากนี้ ข้าพเจ้าได้นำสามศาสตร์มาใช้ในการบริหารจัดการพื้นที่ของกศน.อำเภอโนนนารายณ์ ศาสตร์ของพระราชา คือการบริหารจัดการพื้นที่โดยใช้หลักเกษตรทฤษฎีใหม่ โคกหนองนาโมเดล เช่น การขุดบ่อน้ำสำหรับการรดน้ำ การแบ่งพื้นที่การปลูกไม้ผลเพื่อการยกร่อง การแบ่งพื้นที่ปลูกผักสำหรับการบริโภค เป็นต้น ศาสตร์ชาวบ้าน คือการนำปราชญ์ของชาวบ้านมาให้ความรู้ถ่ายทอดความรู้โดยเป็นวิทยากร รวมทั้งนำท่านเข้ามาเป็นคณะทำงานในการขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง 3. ศาสตร์สายกล คือการนำความรู้ในการใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ในการบริหารจัดการน้ำ โดยการขุดบ่อและใช้ระบบพลังงานโซลาร์เซลล์เพื่อให้มีน้ำที่เพียงพอต่อการใช้ในการพื้นที่ รวมถึงการประหยัดของสถานศึกษา และนำความรู้เรื่องระบบน้ำหยดในการรดน้ำเพื่อให้เกิดความประหยัดของสถานศึกษาเป็นต้น จากหลักการดังกล่าว ข้าพเจ้าได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือ 2 เงื่อนไข 3 หลักการ 4 มิติ และ 3 ศาสตร์ มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการพื้นที่ของสถานศึกษา ทำให้กศน.อำเภอโนนนารายณ์มีการพัฒนาสถานศึกษาที่สอดคล้องกับสภาพของบริบทของสถานศึกษา เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยความร่วมมือของทุกส่วนที่เกี่ยวข้อง ได้รับการยอมรับจากสถานศึกษาอื่น และหน่วยงานอื่นด้านสิ่งแวดล้อม มีการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในสถานศึกษาและชุมชน บุคลากรเคารพการตัดสินใจของผู้บังคับบัญชา สามารถบริหารจัดการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแบบอย่างของสถานศึกษาอื่น และหน่วยงานอื่น หน่วยงานภายนอกเห็นคุณค่า ยอมรับ และให้ความร่วมมือในการขยายผล ในการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืนค่ะ